สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับรีวิวของ Alexie นะคะ วันนี้ด้วยความเป็นแบบว่าวุ่นวายมากนะคะ แล้วก็ ต้องเดินทางไปออสเตรเลีย เราก็ โอเคเราก็รีบไปซื้อของเตรียมตัวแพ็คของนะคะ แล้วโทรศัพท์ที่ใช้อยู่ปัจจุบันก็มีความแบบมีปัญหา hang แบตชาร์จไม่เข้าบ้างโน่นบ้างนี่บ้างจน ต้องไปถอดเครื่องใหม่ค่ะ แล้วเครื่องที่อยากได้ก็คือเครื่อง 15 plus สีชมพู ไม่มีทุกร้านเลย โอเค น้องก็จะคุยด้วย ก็เลยได้มา256 15 Pro Max เนี่ยสี natural นะคะ อยากได้ไหมก็โอเค แต่อยากได้15 plus 512เพราะราคา มันพอๆกับ256มาก ก็ เพราะว่ากลัวว่าทำงานไม่ได้เนาะก็เลยเอาอันนี้มาแทนละกัน แล้วก็ด้วยความเป็น อีเล็กอะนะ เราก็ต้องไปซื้อ iStudio แน่นอนค่ะ Studio 7 ค่ะ ซื้ออะไรมาบ้าง 1 AirPods ค่ะ AirPods Pro 2 มีความลดราคาจาก 8,990 เหลือแค่ 8,200 something มั้งเดี๋ยวนะขอดูบิลก่อน บิลอยู่ไหน อ๋อ ไม่ใช่จ้า ราคาของ AirPods ตอนนี้นะคะทุกคนAirPods Type C Second Generation MagSafe Case อยู่ที่ราคา 7,690 บาทค่ะ จากราคา 8,990 ทุกคน แถม ก็ไม่ได้แถมหรอก แล้วก็ซื้อตัวเคส 790 บาท แล้วก็ ซื้อสายชาร์จ Type C เพิ่มมาอีก 690 บาทนะคะ รวมบิลใบเสร็จอยู่ที่ 8,930 บาทนะคะทุกคน และด้วยความเป็นอีนี่เป็นคนต่างชาติ อีนี่ก็ฉลาดนิดนึง ก็เลยไปทำ VAT refund มาเพราะว่าต้องเดินทางไปต่างประเทศ ก็เลยต้องใช้ ในสนามบิน จะขอเงินคืนค่ะ ต้องคืนให้ได้ค่ะทุกคน ก็เลยใบนี้มานะคะ เราจะมา unbox กัน โอ้ agree น้องก็จะพูดด้วยก็กล่องก็จะเป็น แบบนี้นะคะ น้องก็จะพูดด้วย ก็น้องก็จะอยู่ในวิดีโอด้วยนะคะ น้องอ้อนมาก มีอีกตัวหนึ่งค่ะ เยอะมาก เยอะแบบเยอะมาก เนี่ย ซิริ ป้าขอรีวิวของก่อนได้ไหม อ่ะหนูนอนดีๆลูกนอนดีๆดีๆจริง นี่ค่ะกล่องนะคะทุกคนเราก็จะมาทำการแกะจากสลักค่ะวิตื่นเต้นมากเลยอ่ะอันนี้คือ AirPods ที่2ที่ซื้อมานะคะ อันแรกก็คือ AirPods Pro รุ่นเก่า รุ่นแรกอันนี้ Gen 2นะคะทุกคน โอ้ วิฟินมาก ฟุบ นะคะทุกคนก็เหมือนเดิมนะ จะมีพวกการ์ด อยู่ข้างในนี้ AirPods อยู่นี้นะคะ เอาออกมาปุ๊บ แล้วก็ข้างในจะมีสายชาร์จและตัวหูอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็สายชาร์จ เดี๋ยวนี้เขาทำสายชาร์จแบบดีมากค่ะทุกคน แต่เราก็ยังเก็บไว้อยู่นะคะ แต่ยังไม่ใช้เพราะว่า iPad ของเล็กเป็น Type C ก็เลยจะชาร์จทั้ง3เครื่องพร้อมกันนะคะ ก็กลายเป็นแบบนั้น ก่อน แห่เมื่อกี้แมวทะเลาะไป นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าข้างหลังเห็นไหมส้มๆหนึ่งอ๋อนี่หนึ่งส้มคือ ของเด็กๆนะคะ อ่ะก็ น้องติ๋วน้องติ๋วคืออัปเกรดที่ว่ามันจะมี หูเขาเรียกว่าอะไรลำโพงตรงนี้นะคะแล้วก็ Type C แล้วก็สามารถใส่ เขาเรียกว่าสายที่จะห้อยได้อะทุกคน นะคะ ฟุบ จะเป็นแบบนี้ สวยงามเหมือนเดิมนะคะโอ้ยเดี๋ยวนี้สีเป็นอันนี้แล้วเหรอ เออเลย วิธีการเชื่อมต่อก็คือเปิด บลูทูธจากโทรศัพท์ก่อน จำไม่ได้อ๋อแล้วก็มันจะมีปุ่มข้างหลังตรงนี้นะคะ เปิดค้างไว้ แล้วก็ให้เขาเชื่อมต่อหาเจอปุ๊บ เราก็กดไปที่คำว่า connect หรือน่าจะถ้าจะเป็นภาษาไทยก็คือเชื่อมต่อมั้ง อ่ะถ้าเสร็จแล้วมันก็จะโผล่มาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะ skip ไปก่อนก็ได้ customize จะอะไรก็แล้วแต่เรานะคะ แล้วก็ใช้คำว่า get started อ๋อ ต้องใส่ก่อน เสียงรบกวนตัดดีมาก อันนี้คือกำลัง set up นะทุกคน ไม่แน่ใจ คือยังไงเนี่ย โห set up ยากเหมือนกันนะเนี่ย ยากแบบยากเลยอะ เดี๋ยวเป๊กว่าไป set up หลังบ้านก่อน เดี๋ยวกลับมานะคะทุกคนเพราะมันค้างอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ไปไหนต่อ อ่ะ กลับมาแล้วนะคะทุกคน ก็ตอนนี้ set up เรียบร้อยแล้ว มันก็จะโผล่มาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนชื่อนะคะทุกคน อ๋อ มันจะมีรอบนี้จะมีคำว่า transparent adaptive แล้วก็ noise cancel นะคะ เมื่อก่อนจะไม่มีคำว่า adaptive แล้วก็ในนี้จะมี ตัว noise control transparency หรืออะไรประมาณนี้เหมือนเดิม ตรงกลางจะเป็น conversation awareness อีกอันจะเป็น spatial audio นะคะ เดี๋ยวลองเปิดเพลงฟังก่อนดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ก็ อ๋อ คือเขาอะตอนนี้นะ ถ้าเราเปิดคำว่า conversation awareness เพลงที่เปิดอยู่ มันก็จะเบาลง ถ้าเราจะไม่พูด ก็คือมันก็จะดังกลับมาอะไรประมาณนี้ทุกคนเฮ้ยก็ดีนะ Apple ทำได้ดีมาก ดีแบบ ดีเลยจ้า ดีแบบดีเลย เมื่อกี้คือดังมาก ถ้าพูดปุ๊บเงียบปั๊บเฮ้ยเลิศอ่ะชอบความเป็น Apple ว่า Apple Pro ทุกคนแนะนำเลย น่าจะเดือนนี้นะ จริงๆ โปรโมชั่นอ่ะเฮ้ยดีมากดีมากดีแบบดีมากๆ เรามาใส่เคสกันค่ะทุกคน คือซื้อมาแค่กล่องเล็กๆกล่องนี้นะ แต่ Studio 7คือ ถุงใหญ่ไปไหนจ๊ะ ถุงใหญ่เวอร์ถุงใหญ่ใหญ่มากค่ะทุกคน เราก็ใส่มาอันนี้ที่เป็น สีฟ้า นะคะทุกคน แต่ว่าถ้าซื้อเคสจาก Studio 7 หรือ Com 7 มันก็จะแพงนิดนึงนะทุกคน ทุกคนต้องยอมรับให้ได้กับการเป็น Apple เนาะวิมันจะมีสายมาด้วยนะทุกคน ดีมาก วิเลิศมันมีที่กดปุ่มข้างหลังด้วย ผิวสัมผัสคือนุ่มมาก เช็ดน้องนิดนึง ใช่ปะ อ๋อผิดฝั่ง แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้ สลักชื่อเพราะว่าอยากได้เลยไปซื้อจากร้าน ถ้าอยากสลักชื่อเขาเรียกว่า engrave เนาะก็สั่งออนไลน์ใน Apple Store ใช่ไหมใช่ Apple Store ได้เลยนะคะทุกคน แต่ว่าเรียกว่าถ้าสั่งออนไลน์มันอาจจะต้องจ่ายเต็ม เดี๋ยวลองเช็คราคาดูก่อน ว่ายังไง อุ๊ย ลืมอัปเดตแอปมา ได้แล้ว ขอเช็คราคาแป๊บหนึ่งนะคะ Apple AirPods ใช่ทุกคนก็ราคา8ราคาเดิมนะ ราคาแบบ ไม่มีโปร 8,990 บาท ก็คือ you จะได้ไอ้นี่เลย you ก็จะ engrave ไปด้วย แต่ว่าถ้า คนใดคนที่ไม่ซีเรียสกับการที่จะสลักชื่อบน AirPods ไปซื้อหน้าร้าน เลย มันมีโปรโมชั่นนะคะทุกคน คือ700กว่าไอ้7,000อะ มันลดไปเกือบพันนิดๆอะทุกคน อ๋อ แล้วก็การที่เราอยากจะเปลี่ยนชื่อ AirPods ก็นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือหน้า AirPods นะคะ ลดอะ ก็วันนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะ เดี๋ยวไป ลอง test ทุกอย่างดูก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าโทรศัพท์ก็รุ่นใหม่ AirPods ก็ใหม่ใหม่หมดเลยตอนนี้ก็ลองไปปรับความเข้าใจนิดนึงก่อนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย